วันนี้ BBProkaset ก็มาสอนประกอบตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ เริ่มจากเอาของมาจากกล่องเลย ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ สายชาร์จ อันนี้ที่จับนะครับ แล้วก็บังใบ ตัวนี้ตัวกันหินนะครับ แล้วก็มีใบตัดให้ 3 รูปแบบนะครับ พร้อมถุงอุปกรณ์ ได้ของแล้วก็เอาแบตไปชาร์จนะครับ พวกอุปกรณ์ที่มีแบตควรจะชาร์จแบตก่อนนะครับ ไฟแดงแปลว่าแบตไม่เต็มนะครับ ชาร์จให้ไฟเขียว มาประกอบตัดหญ้ากันดีกว่านะครับ เริ่มจากไปที่หัวตัดหญ้าครับ แกะแผ่นบนออกมาก่อนเลย แกะเสร็จปุ๊บใส่บังใบนะครับ ดูเขี้ยวนะครับ จะมีเขี้ยวเล็กเขี้ยวใหญ่ดูตามที่หัวเลยนะครับ แล้วก็เอาเขี้ยวหันให้ลงล็อกนะครับ แล้วดันเข้าไปกึกเดียวนะครับ แล้วก็ปิดให้รูหน้าตรงกับรูน็อตนะครับ แล้วเราก็ขันน็อตเข้าไป ขันเรียบร้อยก็เอาแผ่นหน้ามาปิดนะครับ เสร็จแล้วก็เอาใบมาใส่ครับ รอบนี้จะเป็นใบเลื่อยวงเดือนนะครับ ดูล็อกให้ดีๆนะครับ มันจะวางได้พอดีล็อกนะครับ เสร็จแล้วก็เอาแผ่นมาปิดนะครับ แล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ ตอนขันก็ระวังนิ้วกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเข้านิ้วเหมือนที่ผมโดนนะครับ ใส่ใบเสร็จก็ใส่บังหินนะครับ ก็ดูที่หัวครับ จะมีรูอยู่ฝั่งซ้ายขวาเล็กๆนะครับ ก็ง่ายๆครับ ง้างบังหินเข้า แล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะครับ อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ ใส่เสร็จก็ยกขึ้นลงเทสนิดนึง ใส่บังหินเสร็จก็ใส่ด้ามจับต่อนะครับ ก็ขันน็อตออก ยัดเข้าไป โดยให้ด้านโค้งหันเข้าหาตัวนะครับ กดลงไปให้ดังกึกนะครับ แล้วก็ขันแกนกลับเข้าไปใหม่ครับ ลื่นๆ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ต่อมาก็ใส่แบตแล้วไปลองของกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะลองเทสคร่าวๆให้ดูนะครับ ว่าเครื่องแรงขนาดไหน ลองตัดหญ้าครับ ที่จริงควรจะใช้เป็นใบตัดหญ้านะครับ แต่ว่าผมประกอบใบเลื่อยวงเดือนมาแล้วก็ลองกับหญ้าก็ได้ ก็ตัดเข้าสบายๆครับ น้ำหนักเบาใช้งานง่ายนะครับ อายุการใช้งานทนทานแน่นอนครับผม